กินทุเรียนกันทุกคน โอ้โห พูใหญ่มาก นี่พูกลาง นี่พูใหญ่สุดอยู่ตรงกลาง โอ้โห นะทุกคน เราจะมาดูเนื้อกันว่าเนื้อมันใหญ่ขนาดไหน เม็ดมันเล็กขนาดไหน ไม่ใช่เนื้อมันใหญ่ขนาดไหน โอ้โห เม็ดอยู่ไหนเนี่ย เม็ดอยู่ไหน เม็ดมันอยู่ไหนทุกคน เม็ดมันอยู่ไหน โอ้